The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Move ใหม่
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรัก
หนูเคยเล่าให้ฟังเรื่องของคาราโอเกะของพ่อนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นในการร้องเพลงพูดถึงฝีมือหรือความสามารถหนูอะ จริงๆแล้วในทีมหนูเป็นคนที่ไม่มีฝีมือที่สุดแหละจริงๆอันนี้หนูหนูสำเนียกได้เลยก็จะทำให้เต็มที่ครับทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ หนูซ้อมให้หนักนะฮะ
เตรียมตัวให้ดีครับผม น่าจะเป็นความเดือดดาลที่จะบังเกิด
หนูว่าอารมณ์มันสำคัญมากๆในการร้องเพลงอะครับ หนูเชื่อว่าหนูก็ยังคงทำตามอารมณ์ของหนูอยู่
รอบนี้ก็น่าจะเป็นเพลง สุดท้ายเลยในรอบ final
ครับผม
ที่เราจะได้ ร่วมงานกันบนเวที The Voice ครั้งนี้ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับผม
ทำให้สมกับเป็น ตัวแทนของทุกๆคนในทีมเรา
ครับ
ทำให้สนุกสนานประทับใจ
ใจหายเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวนะฮะ จะจบรายการอยู่แล้วนะฮะ ก็ <laughs> คือหนูมองว่าการร้องเพลงมันเป็นมันเป็นประเภทของศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องเป็นผู้ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาครั้งสุดท้ายแล้วครับในเวที The Voice นะครับกับการร้องเพลงคือมันจะไม่มีโอกาสอีกแล้วหนูก็ครั้งเนี้ย จะเป็นทั้งหมดชีวิตหนูที่มีแหละก็จะใส่มาในตอนเนี้ย รอดูครับ <laughs> รอติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ฝากน้องบิวด้วยนะครับผมรักบิวชอบบิว ช่วยโหวตให้บิวด้วยนะครับ
หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อย เหลือหลายเจ้านาย เจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติม หัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ บอกให้รู้ไว้ ว่าหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้เฮ้ยเขาเรียกหลายใจ แต่จะให้ทำไง โอ้ ย จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจังนะจะผิดเพียงแปดครั้งถึงก้าวสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้มาสลายว่าไง ให้แทนหัวใจ โอ้ยโอ้ ย คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ โอ้ จะบอกให้รู้ไว้ ว่าหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ก็ตัวผู้พันนี้เขาเรียกหลายใจ แต่จะให้ทำไง โอ้ย เธอจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง จะผิดเพียงแปดครั้งถึงก้าวสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้มาสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ยโอ้ยอะ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา โอ้โอ้ คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ เออ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมาตกหลุมมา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  คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยหรือลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ก็หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยหรือลายเจ้านายเจ้าขา บ้า มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ จะคอยอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ ทุกเว ลา Yeah! Woo!
คุณบิวจากทีมโค้ชจอยบอยค่ะโอ้โหเป็นเวอร์ชันที่มันมาก
โอ้โห
ๆ เลยนะคะ
มันจริงๆครับ
ค่ะโค้ชแตมดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นจุดพีคของปุโรหิตสไตล์นะครับวันนี้ เขามาได้สุดทางจริงๆ คือเพลงนี้มันทำให้มันมีความเด้งของเมโลดี้ออกมาที่ ตอนซ้อมก็ไม่เห็นนะมันจะโผล่มาเรื่อยๆ เพราะว่าเพลงมันเข้าปากน้องๆมากๆนะครับ ก็ ผมยังชื่นชมบิวอยู่เสมอครับ
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะครับ
คือจำได้ว่าก็ก็ชอบเขามา ทุกๆรอบจนถึงรอบนี้นะคะแล้วก็วันนี้ปกติเนี่ยเขาจะร้องเพลงในออกแนวจริงจัง วันนี้เขาก็ยังจริงจังอยู่แต่แววตาเขาเจ้าชู้มากอะดิฉันเขินเป็นบางทีคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขินเป็นบางทีแววตาเจ้าชู้เซ็กซี่มีเสน่ห์ขี้เล่นทุกอย่างอยู่ในเขาหมดแล้วเหมือนวันนี้เขาไม่ได้มาแข่งอะไรกับใครเขามาเปิดคอนเสิร์ตของตัวเองเขาดังแล้วค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ โค้ชโจอี้บอยครับเป็นยังไงครับโชว์สุดท้ายของลูกทีมครับ
เอ่อ ดีใจครับที่ได้เจอกัน แล้วก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้เป็นตัวแทนของทีมนะครับผม และที่สำคัญไปกว่านั้น ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุด รักนะ
ขอบคุณครับ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบเสียงร้องของคุณบิวนะคะ อย่าลืมโหวตให้ช่วงท้ายรายการด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับคุณบิวค่ะ
และต่อไปนะครับพบกับผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายนะครับหนุ่มซื่อลีลากวนจากทีมของโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะครับคุณหนุ่มครับ
พี่เห็นแววตาบางอย่างในหนุ่มมันไม่ใช่แค่เห็นความหวังนะ มันเห็นกำลังใจบางอย่างความแข็งแรงบางอย่างที่สามารถส่งต่อมาหาพี่ได้ ถ้าถ้าในการซ้อมเราพูดกับตัวเองถ้าการร้องจริงเราพูดกับคนดู สายตาเราแทนความหมายได้มากกว่าคำที่เราเปล่งออกไปอีกมันพิเศษมันสามารถทำให้เราฮึดได้มันเป็นตัวอย่างของอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอเด็กคนเนี้ยมันสู้มันฮึดหนุ่มไม่เคยรู้วาสนาจะอยู่ข้างหนุ่มหนุ่มไม่เคยรู้ว่าความดังเป็นไงหนุ่มไม่ได้สนใจในสิ่งนี้เลยเท่าที่ผ่านๆมาในแต่ละครั้งหนุ่มภูมิใจที่ได้ทำ
ถ้าทุกคน หมดกำลังใจหรือท้อหรืออะไร ให้ดูคลิปรอบไลฟ์ของผมเพราะทุกคนอาจจะคลายความเครียดได้บ้างไม่มากก็น้อย
ไหนให้กำลังใจพี่ดิพี่เนี่ยนะฝ่ามาถึงตรงนี้แหละให้กำลังใจพี่สิ
สู้ๆครับพี่ ครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับพี่ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ครับ ตอนนี้เข้ามาถือว่าเป็นรอบสุดท้ายของรายการแล้วครับ จบนี้ก็รายการจบแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่สี่คนนะครับเนาะ อยู่ทีมละคน เหงา เศร้าส้อย ก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ต้องได้ดี คนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เดินกันไปไม่เคยจะได้ ดี แต่ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลังที่มี จึงทำความดีไม่เคยจะท้อ ใจ อย่างน้อย สิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็นคนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี คนบางคนบางครั้งต้องทุกข์ต้องทนก็มี แต่คนดีๆไม่มีวันแพ้ ภัย กาลเวลาเท่านั้นที่ช่วยให้เราเข้าใจ ลงเอยยังไงก็คงจะรู้ เองอย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี
คุณหนุ่มนะครับจากทีมของโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โค้ชโจยบอยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ภายใต้ความฮาเนี่ยนะครับ มันมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ แล้วก็เขาเป็นคนที่ร้องเพลงออกมาแล้วมันมันฟังแล้วมันลึกซึ้งกินใจเหมือนกันนะครับผม แล้วรู้สึกเลยว่าช่วง week สอง week ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องราวของชีวิตจริง ๆ ที่ดึงออกมาให้เราได้เห็นกัน กินใจมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โค้ชก้องล่ะคะ
โอ้ตื้นตัน ขอกอดเองทีแล้วกัน
โค้ชคิมแล้วครับเจ้าของทีม
เออมันไม่ได้ซึ้งขนาดนั้นนะคะดิฉันไวทอง เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา นัก เสียงจริงเนี่ยสร้างความสุข ตัวจริง สร้างกำลังใจแต่หนุ่มไม่ใช่ทั้งสองอย่าง หนุ่มมาได้ว่าหน้าตากับฟันคู่หน้า วันนี้ก็อุตส่าห์ไปแปลงร่างมาอีกแล้วจะดูเหมือนกับ พระเอกเกาหลีพี่ว่าเป็นนักร้องร้านหมูกระทะเกาหลีจะดีกว่า ยังไงก็น่ารักดีนะคะแล้วก็ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวาสนาแล้ววันนี้วาสนาของหนุ่มอยู่ในมือถือของทุกๆคนทางบ้านแล้วโหวตค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
และตอนนี้นะคะการแข่งขันของผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คนได้จบลงแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ก็ต้องขอเชิญครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนนะครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับ คุณบอมนะครับจากทีมของโค้ชก้องนะครับคุณอิมเมจจากทีมของโค้ชแตมและคุณบิวจากทีมของโค้ชจอยบอยครับ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์นะคะสามารถโหวตได้เพียงหนึ่งครั้งนะคะเท่ากับว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ
ไม่ต้องโหวตหลายครั้งนะครับเพราะว่าระบบของเรานะครับจะนับเพียงโหวตแรกเท่านั้นนะครับและการโหวตจะสิ้นสุดลงทันทีหลังจบโฆษณาตัวสุดท้ายก่อนเข้าช่วงหน้านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมขอประกาศเริ่มต้นการโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน ตอนนี้เลยครับ
ทีวีหนึ่งคุณบอมปัญจพล ทีวีสองคุณหนุ่มสมศักดิ์ ทีวีสามคุณบิวจรูนวิทย์ ทีวีสี่คุณอิมเมจสุธิตา
ความฝันผม อยากเป็นนักร้องครับแล้วก็อยากมีคนรู้จักนักๆครับ ไอโจอีครับไอโจอีกดคนแรกก็จำได้อยู่ครับกดกดเร็วขนาด
จับใจมากหันมาเร็วมากเลยอยู่ด้วยกันนะ
คือ แม่ชอบพี่ก้องด้วย สิ่งที่คิดอยู่ตลอดบอมคิดว่า มาด้วยก็บาหวังมอกได้ครับเพราะว่า คนเก่งมันมีเยอะ ครับก็เลย ห้อง ตามที่ห้องห้องได้ครับได้มันได้กระจางมานะครับ
ได้แต่ฟังความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหน
ไม่ได้ตั้งความหวังไว้ครับกลัวจะเสียใจก็เลยไม่ได้ตั้งไว้ครับผมก็พอใจแล้วนะครับว่า เออมันก็มาถึงฝันผมแล้ว ไม่น่าเชื่อก็จะมาถึงจุดนี้ได้ครับ
หลีกหนีไม่พ้นไม่ลง
กำลังใจหลักของหนูก็ครอบครัวครับแต่ก่อนหน้าที่จะมา The Voice ที่บ้านผมไม่สนับสนุนเลยครับ แกไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะภูมิใจในตัวหนูเท่าไหร่
ผมขอนิยามว่าเป็นปุโรหิตสไตล์
ปุโรหิตสไตล์
ปุโรหิตแบบ ข้าขอทูลพระบาท
เลือกบิวแล้วกันครับผม
แต่พอพอผ่านเข้ามาแล้วเขาเห็นสิ่งที่หนูทำเนี่ยทำเถอะไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะลูกตกก็ตกนะเปลี่ยนกลับกลับกันเลยกันแบบ แกค่อนข้างจะเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยฮะ
ป๊าตื่นเลย
หนูเชื่อว่าพอคนเรามันใช้ชีวิตด้วยความ ตื่นมาแล้วก็อยากทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับมันก็จะทำให้ชีวิตมีความหวังแล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ
เพิ่งมาร้องเพลง ตอนไม่กี่อาทิตย์เนี่ยครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรฮะแต่มารู้สึกช่วงช่วงหลังๆอะ ว่าทำทำร้องเพลงแล้วมันมีความสุข มันเหมือนเราเครียดมาแล้วก็ ร้องเพลงมีคนเคยบอกผมร้องเหมือนพี่อ๊อฟ
อ๊อฟปองศักดิ์ครับ
ร้องมากี่ปีแล้วร้องเพลงมากี่ปีแล้ว
เพิ่งเพิ่งมาร้องครับเพิ่งมาร้อง เมื่อไม่กี่อาทิตย์เนี่ยฮะ
เมื่อไม่กี่อาทิตย์เนี่ย รู้ว่าตัวเองร้องเพลงเก่งมาเก่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเพิ่งมาร้องอ่ะ
ตอนเด็กๆครับ หวังไหมหวังครับ ผมหวังไว้ผมอยากเข้าไปถึงรอบ แสดงสดครับ ก็ยังงงๆอยู่แต่ก็รู้สึกดีใจฮะที่ทุกคนคิดว่าผม เป็นม้ามืดแต่ผมก็ไม่คิดถึงขนาดนั้นฮะ ผมว่าเข้ามาถึงรอบสี่คนสุดท้ายนี่ถือว่า โอ้ เกินคาดผมมากแล้วฮะเกินแบบ เกินเกินที่ผมตั้งไว้ฮะ
ที่คนมาเซอร์ไพรส์เนี่ยมัน
น้องอีเมจอยู่ไหนครับ
คือมันเป็นก้าวใหญ่มากก็คือแบบหนูจะได้เข้าไป blind audition สุดยอดไม่คิดว่าจะได้มีโอกาส
มันมีเด็กพิเศษอีกประเภทหนึ่งที่ born to be singer และ Image คือเด็กคนนั้น
หนูเลือกทีมพี่สแตมค่ะ
กดได้กดได้มันไม่หมุนเพราะมันหมุนให้น้องแล้วไง
ส่วนตอนนี้มันมันเกิน ไปแล้วอ่ะหนูก็ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง มันยิ่งกว่ายิ่งกว่าสุดยอด มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกค่ะ
กลับมาที่ H Room by True Move H กับผมเจมิกเจริญแซ่จู V Reporter ในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับทั้ง สี่ คนเลย เหมือนยกภูเขาออกจากอก ไม่
ครับ
หนุ่ม
ครับ
หนุ่มเป็นคนที่เปลี่ยนทั้งบุคลิกเปลี่ยนทั้งทรงผมตลอด ตอนซ้อมตอนร้องโชว์รวมยังไม่ใช่ทรงนี้เลยไปได้ทรงนี้ยังไงมาครับ
อ่า เขาตัดให้ครับ พี่พี่นัทครับ
อ๋อเป็นพี่ที่เอ่อ costume
costume
stylist
stylist
ชอบไหมฮะทรงนี้
ผมผมผมโอฮะผมโอเคโอเคทุกทรงครับที่พี่เขาทำให้
อ่า
ผมโอเคหมดครับเขาทำอะไร เขาจะทำยังไงในกับตัวผม
ก็ได้
โอเคหมดครับ
ฟรี
ฟรีครับ
เยี่ยมเลยรักทุกคน
รักทุกคนครับ
ข้ามครับผม <laughs> อิเมจครับมีคนถามเรื่องการแต่งตัวหนูวันนี้เยอะมากบอกว่าเสื้อกับหมวกเข้ากันเข้ากัน
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อืมมันเป็นความบังเอิญเล็กน้อยค่ะคือหมวกนี้จริงๆแล้วแฟนคลับพี่ชาติฝากมาผ่านหนูให้พี่ชาติแต่พอดีแบบแม้มันพอเหมาะเลยเนาะขอยืมแป๊บนึงนะคะหนูสระผมแล้วนะเดี๋ยวหนูคืนพี่ชาติขอบคุณมากนะคะ
น่ารักมากมันเป็นความบังเอิญที่ลงตัวพอดี
<laughs> ใช่ค่ะพอดีเลย
แหมใบนี้น่าจะเป็นของหนูไปเลยนะครับบอมครับ
<laughs>
สวัสดีครับ ครับ
ตอนร้องเพลงมีฝนตกริมหน้าต่างด้วย
ครับ
ตอนนั้นมีหลายคนถามเหลือเกินว่าไอตอนที่ตะโกนคำว่ารักเนี่ยคิดถึงใครยังไงอยู่ครับ
คิดถึงคนที่จากเราไปแล้ว แล้วเราอยากให้เขากลับมา
คนนั้นคือใครครับพูดเลยครับ
พี่เจริญครับ
เจ้าเอ๋ยอยู่นี่ อยู่ยังอยู่
อ๋อเขากลับมาแล้วเนาะ
อ๋อยังกลับมาเอากลับมาแล้ว
อ๋อใช่
ก็เป็นซะอย่างนี้นะครับสุดท้าย
อร่อย ครับ
บิวครับ
ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่ทุกคนได้รู้ลีลาเฟี้ยวฟ้าวของเรา
ครับ
อยากขอบคุณไปใครเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็ขอบพระคุณครอบครัวนะครับ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกๆคนทีมงานทุกๆคน แล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ แวดล้อมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังมีเวลาโหวตอยู่นะครับอย่าลืมรักใครชอบใครหนึ่งเบอร์หนึ่งโหวตเท่านั้นเลือก The Voice เสียงจริงตัวจริงในซีซั่นที่สามคุณคิดว่าสี่คนนี้น่าจะเป็นใครผมย้ำเลยนะครับว่าทุกคนใครก็ได้ ทุกคนสมศักดิ์ศรีมากวันนี้เอาละครับใครก็ตามนะครับที่สนใจนะครับอยากจะร่วมสนุกนะครับสามารถฝากคำถามได้นะครับที่ เฟซบุ๊ค ดอท คอม สแลช เดอะ ว๊อยซ์ ไทยแลนด์ นะครับแล้วก็รวมไปถึงทาง อินสตาแกรม ด้วยที่ แอท เดอะ ว๊อยซ์ ที เอช นะครับตอนนี้เราจะไปเบรกกันก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังคงอยู่กับ H Room by True Move H ใน The Voice เสียงจริงตัวจริงครับ